มากินราเมงกันค่ะ ราเมง ร้านราเมงญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ราเมงต้นหอมนะคะ อันนี้ ค่ะ ส่วนอันนี้ ราเมงชาชูที่ชาชูก็คือหมูนะคะ ต้นหอมหมูนะคะ พิเศษนะคะ อันนี้ก็เกือบสามร้อยเยนนะคะ ก็เกือบสามร้อยบาทเนาะ ใส่กระเทียมแล้วนะคะ ใส่กระเทียมใส่พริกไทยนะคะ นี่นะคะ ใส่ หน่อไม้ ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นจะใส่หน่อไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ เนี่ย การแปรรูปหน่อไม้ก็เนาะ อ่า ขอทานก่อนนะคะ